ขับรถเหยียบไก่ตายไม่ได้ตั้งใจบาปไหมไม่บาป ทำบุญให้ไก่ไหมคะ ได้ไหมคะได้ไม่เป็นไรหรอกเขาก็เป็นจิตจิตหนึ่งถ้าเรามีเมตตาเนี่ยจะทำบุญให้เขา มีบุญไหนเราจะมีทำบุญวิธีไหนเราจะไม่บาปขึ้นชื่อว่าทำบุญก็ไม่มีบาปหรอกนะถ้าเป็นบุญเข้าทางคือทานศีลภาวนาอะไรยังไงมันก็ไม่บาป กำลังจะนึกเรื่องหนึ่งที่คนเศรษฐีเขารักหมามากอ่ะหมาตาย เขาก็บอกว่าไปหาสัปเหร่อ บอกว่าจะเอาหมาเนี่ย มาสวดบังสุกุลให้ สัปเหร่อก็เห็นแกแต่งตัวมอซอนะ เห็นแกแต่งตัวมอซอแล้วบอกโอ้ย มางมงายอะไรวัดนี้ก็สวดแต่ศพคนไม่สวดศพหมาอะไรกันหรอก แต่มอซอนี่แกเป็นเศรษฐีนะผ้าคีริ้วห่อทองแกก็เลยบอกว่า ไอ้เงิน10,000เนี่ย พอจะทำพิธีได้ไหมโอ้ยได้แหมไม่รู้ว่าหมาคุณก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันเนาะ ทำบุญให้ไก่ไม่ได้ไก่นับถือพุทธ เดินไปเหยียบกิ้งกือตัวใหญ่เต็มฝ่าเท้าไม่ทราบว่าตายหรือเปล่าเอาเถอะค่ะ จะทำอะไรก็เถอะถ้าไม่มีเจตนาไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปข้องนะคะแต่ถ้าเจตนาก็ต้องรับความจริงนะ